สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Milin Channel นะคะ วันนี้ปูนาจะมาแนะนำการซื้อกระเป๋าเดินทางค่ะ กระเป๋าเดินทางข้างหลังนี้นะคะ คือปูนาสั่งมาจากเพจ T Partner ค่ะ ช่วงนี้กำลังลดราคาอยู่ปูนา จะต้องเดินทางไปต่างประเทศ และทีนี้ปูนาก็เลยสั่งกระเป๋าเดินทางใบใหญ่มานะคะ แล้วทีนี้ปูนาก็เลยอยากมารีวิวให้เพื่อนดูค่ะว่า กระเป๋าเดินทางที่สั่งมาจากเพจ T Partner นี้จะเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะสีเหลืองคือ 24 นิ้วนะคะ 24 นิ้วปูนาซื้อในราคา 849 บาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะใบใหญ่ ขนาด 26 นิ้วนะคะ ปูนาซื้อในราคา 1,777 บาทค่ะ อันนี้ก็คือส่งฟรีนะคะ ปูนาจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูเลยค่ะว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้าง แต่ตัวนี้มันจะเป็น รีวิวใบใหญ่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่ใบนี้นะคะก็คือ 26 นิ้ว จะมีพลาสติกมาให้เรานะคะ จะเป็นกล่องนะคะ กล่องทั้งสองใบเลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะพิเศษหน่อยก็คือจะมีพลาสติก กันรอยขีดข่วนเวลาเราใช้ในการเดินทางนะคะ ตัวนี้ก็จะแถมมาให้ดีมากเลยค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวปูนาถอดก่อน ถอดพลาสติกออกแล้วนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็น ป้องกันรอยขีดข่วนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เจอ อันนี้เล็บยาวหน่อยนะคะ ก็คือ นี่นะคะ ไม่มีรอยค่ะ ไม่เป็นรอย เสียข้างใน ตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์พิเศษ ปูนาชอบใบนี้มากเลยค่ะ ส่วน ฝาด้านข้างนะคะ ก็จะเปิดเป็นตัวคลิปล็อกอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ มีสามล็อกนะคะ เวลาเราเปิดเราก็จะดึง มันก็จะมีปุ่มตรงนี้ค่ะ ให้เรากดเข้าไปข้างใน 1แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกัน 2 3 มาดูข้างในกันเลยค่ะ เปิดออกข้างในนะคะ ตัวนี้ค่ะ อุ้ย ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกค่ะ เป็นพลาสติกที่เวลาเราใช้ ใส่ของนิดๆหน่อยๆค่ะ เป็นกั้นเสื้อผ้าแล้วก็จะเป็นตีนตุ๊กแกนะคะ มีแบบเดียวกันทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เดี๋ยวปูนาจะโชว์ให้ดูข้างใน ข้างในก็จะเป็น เนี่ยค่ะ เป็นตัวล็อกนะคะ เป็นตัวล็อกเสื้อผ้าของเรา โอเคเลยค่ะ ดูดีค่ะ ราคาก็ไม่แพงช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นพอดี ตอนนั้นปูนาซื้อก็จะเป็น ใบนี้ก็จะ 1,777 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นใบ 29 นิ้วก็จะแพงกว่านี้นิดนึงประมาณ 2,000 นิดๆอะค่ะ เพจนี้คนรีวิวเยอะค่ะ ปูนาก็เลยสั่งมาเพราะว่าจะเดินทางไปต่างประเทศเร็วๆนี้ จะมารีวิวให้เพื่อนดูค่ะ ข้างในเหมือนกันค่ะสองฝั่งเหมือนกันปกตินะคะ เดี๋ยวปูนาเก็บก่อน ถามว่า 26 นิ้วนี้มัน เพียงพอในการใช้งานไหมก็ ปูนาคิดว่ามันก็ไม่ใหญ่มากค่ะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเวลาจะเดินทางไปต่างประเทศนี้ใช้ไซส์ไหนกันบ้างนะคะ นี่สีดำจะมีหลายสีค่ะ จะมีสีห้าสีเนี่ยค่ะ ประมาณ5สีแต่ปูนาชอบสีดำปูนาก็เลยสั่งมา นี่ค่ะ ข้างหน้า ข้างหลัง อันนี้คือข้างหลังนะคะ อันนี้ปูนาจะกดให้ดู นี่ค่ะ เงามาก สวยค่ะ ส่งไวนะคะ ส่งไปรษณีย์ไทย 3 วัน EMS อันนี้ก็คือมารีวิวให้เพื่อนดู นี่ก็สีดำ สีดำผ่านไปค่ะ อันนี้มารีวิวสีเหลือง สีเหลืองปูนาก็ชอบนะคะ มีใบเล็กใบหนึ่ง16 นิ้วเป็นสีเหลือง ปูนาก็เลยว่าสั่งสีเหลืองมาเผื่อจะได้เป็นเซตอะไรกันเผื่อเราได้ไปนู่นไปนี่ก็จะได้ถือเป็นเซตไปเวลาเราไปเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะคือไซส์ 24 นิ้วนะคะ อันนี้ให้ดู นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ ตัวนี้นะคะ นี่ ประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นซิปเป็นตัวล็อกนะคะ อันนี้จะปูนาจะเปิดให้ดูนะคะ เปิดยังไงละทีเนี้ย <laughs> โอเค โอเค เปิดได้แล้วค่ะ <laughs> มีความแบบว่าโกโก้นิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็เปิดออกมานะคะนี่ค่ะ จะรูดซิปให้เพื่อนๆดูเลยค่ะว่า ใหญ่ไหมอะไรยังไง มีอะไรข้างใน ไม่ได้โชว์เพื่อนๆอีกแบบนึงก็คือขอโชว์แบบนี้นะคะ <laughs> นี่ค่ะข้างในก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็น ตัว สายที่เอาไว้คาดนะคะเอาไว้คาดเวลาใส่เสื้อผ้าฝั่งนี้ตัวนี้ก็จะเป็นซิปค่ะ ข้างในก็จะเป็นผ้านิ่มๆนะคะเป็นผ้านิ่มๆเลยค่ะไม่ได้กองแกงเลยนะคะผ้าข้างในโอเคส่วนซิปตัวนี้ก็จะเปิดเป็น ธรรมดาค่ะนี่คือผ้าข้างในผ้าข้างในถือว่าโอเคนะคะเป็นแบบว่าไม่ได้บางนะคะเพราะว่าสีเหลืองอีกใบหนึ่งของปูนาสั่งมาก็คืออันนั้นจะบางกว่าแต่นี่อันนี้เป็นบุหนังก็โอเคค่ะเป็นผ้าไม่ใช่หนังเป็นผ้าที่ว่ามันหนาหนาขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งนะคะตัวนี้ก็คือใส่เสื้อผ้าข้างในเลยค่ะ เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ถูกขึ้นมานิดนึงค่ะอันนี้ ข้างในไม่มีอะไรมากค่ะตัวนี้แต่ผ้าตัวนี้จะดี ดีค่ะ ผ้าข้างในถือว่าดีเลย อันนี้เขาก็จะส่งใบในการ เป็นกุญแจล็อกมาให้เรานะคะว่าเราจะสามารถ ตั้งรหัสล็อกยังไงอะไรเงี้ยค่ะไม่ยากเลยค่ะ จะส่งไวเลยนะคะปูนาสั่ง แค่3 วันเองค่ะ ไม่นานเลย ถามว่าคุ้มไหมราคาเท่านี้ช่วงนี้ปูนาดูหลายๆเพจนะคะปูนาคิดว่า ช่วงนี้กระเป๋าเดินทางนี่ถูกค่ะเพราะว่าเป็นช่วงโควิดคนไม่ค่อยเดินทางคนไม่ค่อยได้ไปไหนยิ่งอยู่ในห้างก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่ค่ะอันนี้ก็คือใบสีเหลืองนะคะ นี่ข้างหลังเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะนี่ปูนาโชว์ให้ดู นี่ค่ะ อันนี้ข้างหลัง24 นิ้ว นี่ค่ะความสูงก็คือถามว่า24กับ26ต่างกันมากไหมเดี๋ยวปูนาเอา26มาให้ดู ความสูงนะคะ ก็คือสูงกว่ากันไม่เยอะค่ะสูงกว่ากันไม่เยอะเลยขนาดอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือการรอยขีดข่วนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสีในกล้องอาจจะไม่ได้เข้มเท่าไหร่นะคะแต่ว่าสี ที่เราเห็นก็คือสีจริงก็คือแจ่มมากเลยค่ะเหลืองแจ่มมากจริงๆแต่ว่าปูนาชอบใบนี้ใบนี้จะทนและแข็งแรงกว่านะคะถ้าแนะนำว่าถ้า เพื่อนๆอยากจะ โหลดก็คือใช้ใบนี้นะคะโหลดใต้เครื่องตัวนี้ก็โหลดเหมือนกันค่ะ24 นิ้วโหลดใต้เครื่องแต่ว่าอาจจะไม่ได้แข็งแรงเพราะว่าตัวนี้จะมีอลูมิเนียมกันกระแทกค่ะอลูมิเนียมกันกระแทกให้ตรงนี้นะคะแล้วก็ดีไซน์สวยหรูดูแพงค่ะ อันนี้ก็คือไม่ได้ใหญ่กว่ากันมากค่ะ ประมาณนึง ปูนาจะเดินทางไปประมาณต้นเดือนหน้านะคะ ก็คือใช้2ใบนี้ ถือว่า ซื้อมาทั้งหมดราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ 2,626 บาทค่ะ ทั้ง2ใบรวมกัน แต่ว่าค่าส่งก็คือจะส่งฟรีนะคะ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ปูนาก็คือสั่งมาใช้เองมารีวิวเอง อยากให้เพื่อนได้ดูว่าเพจไหนมันง่ายกว่าการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันง่ายกว่าการแบบว่า คือเราเห็นคนที่เขารีวิวมาแล้ว แล้วก็ อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆว่าเพจไหนดีอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออันนี้ซื้อมาใช้เอง <laughs> อยากแนะนำเพื่อนๆนะคะ ก็คือ ดีค่ะ ก็คือ ใช้ดีมากเลยค่ะ วันนี้ปูนาก็ ขอจบการรีวิวแค่นี้นะคะ เพราะว่า อยากจะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูว่าการสั่งซื้อทางเน็ตทางออนไลน์มันดีไหมหรือว่าเราจะไปสั่งซื้อตามห้างดีอะไรยังไง แต่ปูนาเป็นคนที่ชอบในการช้อปปิ้งออนไลน์มากเลยค่ะ แต่ว่า ก็คือสั่งมาแล้วไม่ผิดหวังค่ะ ไม่เสียใจเลย แนะนำเพจนี้นะคะ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ ถ้าอยากรู้อะไรยังไงเพื่อนๆ inbox หรือว่าสอบถามปูนาได้นะคะ ไม่ต้องเกรงใจ วันนี้ปูนาก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย